สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะจ๊ะก็แนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการสอนโหราศาสตร์ไทยยิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานไพ่ออราเคิลไพ่อักษรรูนโงเห้งลายมือโอ้จัดไปจัดไปจัดไปนะคะและวิชาที่โดดดังที่โดดเด่นและโดดโด่งดัง <laughs> อ้าวไปแล้วลิ้นกันนะคะก็คือวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของดาวนำโชคนะคะบอกได้เลยว่าวิชานี้ศึกษามาถึง16 ปีแห่งความรัง <laughs> นะคะประมาณนั้นเป็นวิชาที่เป็นการผนวดเอาแต่ละวิชาเข้าหากันนะคะนะจึงออกมาเป็นเลขที่โดดเด่นและเข้าทุกงวดทุกงวดทุกงวดอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะประมาณนั้นวิชาของอาจารย์ต่ายอาจจะแตกต่างกับการเอาตัวเลขมาคำนวณเนาะมันจะแม่นยำมากกว่านะคะประมาณนั้นจากสถิติหรือการที่อาจารย์ได้ทำการเข้ามาแล้วนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ วิชาอีกอันนึงที่ตอนนี้ให้ความสนใจมากๆก็คือวิชาการหาสูตรหนึ่ง การใช้สูตรหนึ่งนี่แหละหาคำนวณคงไม่ถูกการใช้สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งก็คือทำอย่างไรถึงจะถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะคะค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองเนาะทำอย่างไรเล่นแล้วไม่ขาดทุนนะคะแล้วรวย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 อยู่อย่างนี้นะคะประมาณนั้นเลยเนาะโอเคค่ะเราก็คงอาจจะต้องมาเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อน นะคะมีท่านถามมามากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินต้องบอกเลยค่ะว่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องมีเล่มที่โชว์อยู่ในมือนี่แหละค่ะเล่มสุดท้ายจริงๆนะคะเอาไว้โชว์ว่าหน้าปกเป็นอย่างนี้นะคะหนึ่งเล่มนะคะ ตอนนี้หมดแล้วถ้าอยากได้ก็ต้องเป็นไฟล์ภาพแทนนะคะค่า อันนี้500 บาทเนาะนะคะเรามาดูผลงานว่าเข้าจริงหรือไม่ นะคะ ดูก่อนตึ้งตึ้งตึ้ง นะคะก็ งวดนี้อาจารย์ให้เด่นก็คือ652นะคะเลขที่ออกคือ530ข้างล่าง62เลขที่อาจารย์จัดให้ก็คือ62ส่วน3ตัวล่างเนี่ยใกล้เคียงเกือบระเบิดก็853เนี่ยเกือบระเบิดมีหลายตัวเลย850อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อุ้ยหลายตัวค่ะนะดังนั้น ปี66เนี่ยเข้า3ตัวหลายงวดละนะคะประมาณนั้นเนาะแต่รอบ เดือนหน้าเนี่ย รอบวันที่31กรกฎาคมเนี่ยจะออกอีกหรือไม่เดี๋ยวเรามาโชว์กันนะคะประมาณนั้นแต่ว่าเผอิญว่าอาจารย์ไปคำนวณของวันที่1สิงหาเพราะว่ามีการย้ายวันกระทันหันนะคะไม่ได้แจ้งล่วงหน้า <laughs> อาจารย์ก็เลยคำนวณเป็นวันที่1แต่ถามว่ามีโอกาสออกไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเพราะว่าดวงดาวมันไม่เคลื่อนกันมากนักเท่าไหร่นะคะประมาณนี้เนาะ สามารถติดต่อที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 15915987 เบอร์โทรและเบอร์ ID Line เป็นอันเดียวกัน 0815915987 ใช้สามารถโทรและติดต่อได้เลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ท่านใดอยากจะได้พิมพ์เข้ามาในไลน์เลยค่ะว่าอยากได้ปฏิทินนะคะ อยากเรียนอะไรดาวนำโชคหรือสูตรหนึ่งนะคะ หรืออยากจะเข้า VIP ต้องขอแสดงความดีใจ VIP ด้วยงวดนี้จัดเต็มค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ประมาณนั้น กินข้าวต้องกินกลับไม่กลับก็อดนะคะ นะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะถ้าจะเข้า VIP นะคะ3ตัวบนไม่ใช่ ถ้าจะเข้า VIP นะคะ1เส้นอาจจะเป็นหมายที่ หมายเศรษฐีนะคะ หรือเกศมังกรนั่นเองนะคะ มันมีความโดดเด่นตรงที่ว่าเวลาสวดมนต์ไปแล้วตัวเลขมันจะขึ้น บนหินนะคะ ประมาณนี้เนาะหรือจะเป็นหินถูกหวยอยากรวยต้องใส่หินถูกหวยนะคะ ประมาณนั้นบางคนเฉียดไปเฉียดมาเมื่อไหร่จะเข้าเต็มๆสักทีนึงโอ้ยเครียดเนาะอาจารย์ก็ให้ตรงๆแต่เล่นไม่ถูกสักทีหนึ่งเข้า VP เลยค่ะรับรองถูกตรงๆเลยนะคะเพราะรอบนี้ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะ อีกอื่นๆอีกแม่ไม้พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วคุณก็ไปเลือกเอาเนาะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ อะไรอีกอ่ะ สำหรับบอกข่าวบุญนิดนึงค่ะ สำหรับการหล่อหลวงปู่ทวดยังต้องการปริมาณเงินอยู่เนาะท่านใดอยากได้ก็ร่วมกันเพราะว่าจะมีงานกฐินซึ่งงานกฐินเนี่ยจะเอาไปร่วมบุญกันหล่อพระหลวงปู่ทวดด้วยแต่บอกข่าวบุญเร่งรัดนิดนึงนะคะที่วัด วัดระฆังพรหมรังสี เนาะอาจารย์ก็เหมือนล้านหลายวัด <laughs> วัดระฆังพรหมรังสีนะคะกำลังจะหล่อพระบอกบุญเนาะกำลังจะหล่อพระ พระชีวกะโกมารพัฒน์นะคะเป็นพระหมอยาเนาะเป็นหมอยาซึ่งใครอยากจะรวย ผู้ผิด <laughs> ไปละใครที่เจ็บป่วยมานานนะคะมาทำบุญหล่อพระหมอยากันดีกว่ามาหล่อ พระหมอยากันเนาะชีวิตจะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะอาจารย์ทำเรื่องพระอัญญาโกพระหมอยาเนี่ยมาเยอะอยู่นะคะเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเนาะแล้วอยู่ๆโรคที่ไม่เป็นมันกลับหายอ่ะไอ้โรคเอ็มผู้ผิดโรคที่เป็นมันกลับหาย Amazing อ่ะเนาะนะคะก็ลองทำดูใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็ร่วมมาร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายได้นะคะหรือบางท่านบอกว่าอยากทำด้วยตัวเองก็เชิญได้เลยค่ะที่เพชรเกษม77นะคะวัดระฆังเนาะมาถึงตรงนั้นเสร็จถามใครใครก็รู้จักนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ อีกอันนึงก็ วัดนี้จะหล่อพระสององค์นะคะพระชีวกะโกมาพัฒน์กับพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีปางพรมน้ำมนต์ นะคะรวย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 นะญาติโยมนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะอาจารย์ก็ศรัทธาองค์หลวงปู่ หลวงปู่โตมานานนมนานกาเลมากๆแล้วก็หลวงปู่ทวดด้วยมากๆเลยนะคะท่านก็เมตตาให้ลูกได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเราก็ต้องกราบสักการะท่านเนาะใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญมาร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายได้เลยนะคะหรืออยากจะ เรียนอยากจะทำบุญอยากจะอะไรก็ตาม พิมพ์เข้ามาทักไลน์เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่า ถ้าอยากจะเข้าวีพิมพ์คำว่าขอดูรูปอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปอยากสั่งเป็นทีหรืออยากสั่งอะไรก็สั่งเข้ามานะคะประมาณนั้นช่วงนี้อาจารย์อาจจะรับสายช้าหน่อยนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยช่วงของ call center น่ากลัวมากนะคะถ้าท่านฮัลโหลและไม่พูดกันวางหูเลยนะเพราะว่ามันจะมีสัญญาณของ AI อะค่ะ AI ที่เขาจะจับเสียงเราอะแล้วเอาไปฟอกเงินอะอาจารย์ไม่เอานะ ถ้าโทรมาก็คุยเลยค่ะนะคะไม่ใช่มาโทรมาแล้ววางนะอาจารย์แล้วโทรกลับไม่รับกันก็วางเหมือนกันนะจ๊ะนะจ๊ะไม่ใช่หญิงจองหองนะกลัว call center จริงๆนะคะช่วงนี้ระบาดมากๆเนอะมีตัวใหม่มาก็คือมัลแวร์นะคะซึ่งมันสามารถดูดเงินได้ทันทีอาจารย์ไม่พูดมากทำเพลงฮัลโหลไม่รับปุ๊บวางเลยค่ะนะคะทักไลน์ดีที่สุดค่ะพอทักไลน์มาเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้ไอ้ลงลงลงเลียงไม่เอาเหมือนกันนะคะ นะเยอะเหลือเกินนะอาจารย์นะ นะคะประมาณนี้โอเคนะคะเราก็มาดูสถิติของผลงานกันดีกว่าก่อนที่จะโม้นะใครๆก็โม้ได้เนาะเรามาดูกันนะคะสามารถถอยคลิปกลับไปดูของเก่าได้นะคะว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่นะงวดนี้ทักษะพารวยต้องบอกเลยว่าดูกันเยอะๆนะคะเพราะทักษะมันเข้าจริงๆแล้วมันเยอะอาจารย์มันมีทริคนะคะอยากได้ก็มาเรียนสูตรหนึ่งแล้วจะบอกให้ทริคมันดูยังไงเนาะนะคะงวดนี้30ค่ะแล้วก็62นะคะ30บน62ล่างแล้วก็ธกส59เต็มๆค่ะนะคะบอกได้เลยว่ารวยแน่นอนนะคะเนาะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอ๋ออาจารย์มีอันนี้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ไปไหนแล้วล่ะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮานอยฮานอยไม่ใช่อะไรจะบอกว่าฮานอยมันเข้าอ่ะเดี๋ยวไอ้โพยที่จดไว้ไหนไปไหนแล้วเนาะ ใช่หรือเปล่า ใช่ เนาะโพยขึ้นมาใหม่ <laughs> อีกทีหนึ่งนะคะบางท่านแต่ต้องเป็นของวันนั้นโดยส่วนใหญ่มันจะเข้าโดยส่วนใหญ่จะเข้าแต่ถ้าเป็นวันอื่นน่ะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างต้องพูดอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นวันที่16กรกฎาคม คุณพลาดจากรัฐบาลพลาดจากออมสินพลาดจากธกสและคุณก็มาดูฮานอยได้นะคะงวดของวันที่16กรกฎาคมนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเนาะ82 28นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ฮานอยพิเศษ73 73ไม่เข้านะคะ73ไม่เข้าเข้า67 176นะคะแล้วก็ปกติ51 15นะคะแล้วก็72 27นี่นะคะแล้วก็ ฮานอย VP 11 2ตัวล่าง91อย่างนี้ค่ะเข้าทุกรอบเข้าทุกงวดจากสถิติที่อาจารย์ดูแล้วมันเข้าจริงนะมันไม่ได้เข้าเล่นๆนะคะประมาณนี้เผื่อเป็นทางเลือกทางช้อยสำหรับคนที่พลาดรัฐบาลไปนะคะประมาณนี้เป็น guideline จากสถิติที่อาจารย์นั่งจับดูให้มันเข้าอยู่มันเข้าเนาะ พูดเยอะฟัง นะคะโอเคเรามาดูในส่วน เลขดับล่าง รีบนะเลขดับล่างค่ะนะคะ งวดนี้ออก62เรามาสแกนกันตุ๊ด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 นานขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าอาจารย์มีพูดเกริ่นไปในส่วนของเลขดับไปแล้วนะคะแสดงว่าเลขดับล่าง62ของเราไม่มีแสดงว่าดับของเราเอาอยู่เลขดับคือเลขที่ไม่มาลดต้นทุนนั่นเองเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงโชคเยอะเนาะประมาณนั้นลดเงินลดทุนเราไปนะคะอย่างนี้ นะคะต่อไปค่ะ เลขดับบนนะคะงวดนี้ออก30เรามาสแกนกันตุ๊ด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 นั่นแสดงว่าดับบนของเราก็เอาอยู่อีกแล้วมันเป็นเลขดับบนแบบสายแข็งปุ๊บ <laughs> สายแข็งปุ๊บนะคะแข็งมากไม่หลุดไม่พลาดนะคะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะเป็นแนวทางเนาะ ต่อไปค่ะสำหรับ เลขเด็ดตาทิพย์เป็นช่องนางเอกของรายการนี้เลยนะคะ เป็นช่องของเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นั่นเองนะคะเลขอาจารย์เน้นเลข6ค่ะ6อะไร6 2อาจารย์พูดอย่างนี้จริงๆค่ะถ้าไม่เชื่อก็ ถอยคลิปกลับไปดูได้เลยว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่นะคะ3อะไร30พูดจริงหรือไม่จริงค่ะนะคะไม่เชื่อถอยคลิปไปดูว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่3ตัวบน5 3 0 2 2ตัวบน3 0 2ตัวล่าง6 2 3ตัวล่าง3ตัวล่าง0 7 8 3ตัวล่างอีก1ชุด0 6 6แบบนี้ค่ะมัน ไม่รู้มันเกินบรรยายแล้วล่ะ และมันไม่ได้เข้าว่า เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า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 ไม่ใช่ค่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะเข้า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  นะคะอยากรวยอยากเด่นเข้าไปชมคลิปแล้วบอกได้เลยว่า ของเรามันต้องทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปนะคะไม่รวยไม่เลิกค่ะสำหรับอาจารย์ต่ายนะคะประมาณนั้นเนาะ อาจารย์แล้วอาจารย์รวยยังรวยแล้วแต่เลิกยังไม่รวยพอใจ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ นะคะสำหรับสูตรหนึ่งมีคนที่เข้ามาใหม่หลายท่านเพิ่งเข้ามาแล้วก็ยังสงสัยอยู่ใครที่เข้ามาบ่อยๆก็ฟังแล้วฟังอีกก็แล้วกันนะคะประมาณนั้นสูตรหนึ่งกับสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรเอาไม่อยู่ นะคะสูตรสองล่ะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่เอาอยู่ตลอดนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะ สูตรหนึ่งของเราจะเป็นแนวตั้ง สูตรสองของเราจะเป็นแนวนอนนะคะแยกแยะกันเนาะนะคะสูตรหนึ่งเนี่ยในแต่ละล็อกจะมีประมาณ 10-15 ตัวเท่านั้นนะคะไม่มากไม่น้อยนะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็บอกได้เลยว่า เข้าทุกงวดทำไมเบิร์ดหามฟันธง นะคะยืนยันเนาะนะคะก็ ในหนึ่งล็อกเนี่ยมีอยู่ประมาณ 10-15 ตัวซึ่งรอบนี้ออกอยู่ที่ล็อก5 5อะไร530แบบนี้เลยเหรอ ตรงๆนะคะตรงๆอย่างนี้เลยเพราะมีบางท่านสอบถามมาบอกอาจารย์ไอแบบที่แบบเข้าตรงๆมีไหม เห็นมีแต่เข้าอ้อมเนาะก็มันมีค่ะมันมีทั้งตรงแล้วก็โต๊ดเนาะอย่างรอบนี้ค่ะ417รอบนี้อาจารย์รวยนะถูกไปหลายแสนเลยเนาะนะคะ417ตรงๆเลยนะคะ530ตรงๆเลยไอ้รอบ650เนี่ยอาจารย์ถูกไปร่วม 300,000 กว่าบาท อันนี้ต้องพูดเลยนะคะต้องให้เกียรติคนนิดนึงอย่าไปเกลียดมันเยอะ <laughs> นะคะประมาณนั้นนะคะก็น่ารักน่ารักตามไปเนาะอยากมีโชคแล้วก็คนที่มาเรียนสูตรหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะสอนทำอย่างไรให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะคะ ทำอย่างไรให้ลงทุนน้อยแต่กำไรเยอะ ทำยังไงนะคะและเข้าทุกงวดไม่ขาดทุนนะคะเพราะที่ผ่านมาหลายๆท่านมาโอดครวญให้ฟังค่ะว่าโอ้จารย์ไม่ได้ไม่อิ่มหิวนะคะเข้าไม่ถูกเลยว่าไปนะประมาณนั้นนะคะเข้ามาเรียนค่ะค่าเรียนแค่ 2,000 บาทสำหรับสูตรหนึ่งนะคะประมาณนั้นแล้วก็อยากเรียนวิชานำโชคก็ดาวเข้ามานะคะประมาณนี้แล้วก็บอกบุญนิดนึงในส่วนของบุญนะคะก็จะมีวัดระฆัง นะคะ วันที่2 สิงหาคมจะหล่อพระนะคะเพราะพระหมอยาก็คือพระอัญญาพระโกธัญ พระชีวกะโอ้จะไปพระอัญญาอยู่ตลอดพระชีวกะโกมารพัฒน์นะคะ เป็นหมอยาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีนะคะอายุ ป่วยบ่อยนะคะก็ให้มาหล่อพระหมอยาพระหมอยาเนาะพระอัญญาพระชีวกะโกมารพัฒน์นะคะแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือพระพุทธจารย์โตพรหมราศีปังพรหมน้ำมนต์ฟุ้งฟุ้งฟุ้งนะคะท่านใดอยากจะหล่อพระก็ขอเชิญค่ะนะคะในวันที่2หรือจะมาร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายก็ได้เพียงแค่พิมพ์เข้ามาค่ะศูนย์ ID Line เนี่ยเบอร์โทรกับ ID เบอร์โทรกับ ID Line อันเดียวกันนะคะ 0815915987 นะคะ 0815915987 ค่ะเบอร์โทรกับ ID Line อันเดียวกันนะคะคุณอยากจะเข้า VIP ก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปอยากจะทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะอยากจะทำบุญหรือทำอะไรก็ตามก็แวะเวียนกันเข้ามาเนาะรับรองได้สิ่งนั้นนะคะตอบช้ารับสายช้าขออภัยค่ะเนาะนะคะแล้วก็ ขออีกอย่างนึงค่ะเอจิกนะคะอาจารย์เอาคลิปยังอาจารย์จะรีบพยายามนะคะแต่ถ้าท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มี Subscribe กริ๊งกริ๊งให้อาจารย์จะรีบลงมาอย่างเร็วเลยนะคะเนาะขอช่วยให้กันกดติดตาม Subscribe ให้อาจารย์นิดนึงแล้วกันอาจารย์จะรีบลงคลิปให้อย่างรวดเร็วเลยทันใจเลยนะฮะประมาณนั้นเราแลกเปลี่ยนกันมั่งเนาะโอเคเรามาถ่ายกันในราศีเมษนะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า Hierophant นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาชีวิตเกิดมาทำเพื่อผู้อื่นนะคะชอบช่วยเหลือคนชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะแต่ทำแล้วเหมือนคนแปะทองหลังพระทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าไม่ได้ลำบากลำบนนะคะแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างณขณะนี้คนราศีเมษคล้ายๆเหมือนคนรออะไรบางสิ่งบางอย่างหรือดูความสำเร็จอยู่นะคะก็ประมาณนั้นเนาะถามเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ายังโดดเด่นอยู่นะประมาณนี้นะคะเลขที่อาจารย์จัดให้คือ23ค่ะนะคะส่วนราศีพฤษภได้ไพ่ของคำว่า The Star ช่วงนี้คนราศีพฤษภเนี่ยจะมีความโดดเด่นมีความใช้ลายมีโอกาสของการที่จะเริ่มทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ไหมคะมีความโด่งดังมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับได้ไหมได้ค่ะนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ถือว่าคุณทำงานหาเงินหาทองได้หลายช่องทางมีชื่อเสียงที่โด่งดังได้ไหมได้แต่เรื่องของความรักอาจจะไม่ได้ดังใจมีเรื่องของช้ำอกช้ำใจมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันได้ไหมได้เรื่องของโชคลาภถือว่าคุณโดดเด่นนะแต่เรื่องของความรักคุณอาจจะไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรเนาะไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของความรักมากให้ไปโฟกัสที่ไหนเรื่องของการเงินการงานดีที่สุดค่ะส เลขที่อาจารย์จัดให้สำหรับคนราศีพฤษภคือ14ค่ะนะคะต่อไปค่ะราศี <coughs> มิถุนนะคะได้ไพ่ของคำว่า Temperance นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะสร้างกุศลผลบุญมากๆหน่อยนะคะอาจจะไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยทุกข์ปล่อยโศกไปนะคะเรื่องของโชคลาภนะคะเขาบอกว่าอาจจะได้โชคมาสองทางทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นมีโอกาสเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของชีวิตเกิดขึ้นนะคะไปสร้างกุศลผลบุญเยอะนะคะเพราะว่าไพ่ออราเคิลเป็นไพ่ของการปล่อยนกนะคะสร้างกุศลผลบุญบางทีอะไรที่เครียดมากๆก็ให้ปล่อยวางไปนะคะประมาณเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างจะใจร้อนนิดนึงอะไรอะไรก็อยากทำให้ได้ดั่งใจแต่ทำอะไรต้องวิเคราะห์ไต่ตรองให้มากๆและจะส่งผลดีกับคุณนะคะประมาณนี้เนาะเลขที่อาจารย์จัดให้สำหรับคนราศีมิถุนคือ46ค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีกรกฎค่ะได้ไพ่ของคำว่า The World นะคะคนเกิดราศีกรกฎมีเกณฑ์ของการเดินทางต่างประเทศใช่สิก็รู้นี่ใช่ <laughs> นะคะจะไปอาทิตย์หน้าเนาะก็จะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลต่างประเทศนะคะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันจะประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองนะคะประมาณนั้นเนาะแต่ค่อนข้างจะมีกรอบมีกฎเกณฑ์ของตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะคะประมาณนั้นเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องโรคเก่าโรคเดิมให้เราต้องกังวลใจต้องระวังนิดหนึ่งนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของโชคลาภอาจารย์จัดให้เลยค่ะ19นะคะต่อไปค่ะราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ของคำว่า The River เจ้าชะตามีเรื่องคิดเรื่องต้องไต่ตองเรื่องตัดสินใจหลายๆเรื่องหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักอาจจะเจอรักสามเศร้าหรือรักที่มีเจ้าของได้ไม่ได้ต้องคิดและไต่ตองให้มากๆนะคะเรื่องของการทำงานคุณมีการแพลนอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะก็ใช้วิเคราะห์วิจารณญาณเยอะๆนะคะติดขัดติดปัญหาอะไรขอนางฟ้าค่ะนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะคุณจะผ่านวิกฤตปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะเรื่องของการงานความรักถือว่าผ่านได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีนะคะกับหมายเลข63ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะราศีกันนะคะ ในราศีกันได้ไพ่ของคำว่า The Hermit นะคะเจ้าชะตาจะมีเรื่อง ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่แบบรักสันโดษอยากอยู่คนเดียวไม่อยากวุ่นวายกับใครเป็นช่วงของการ ศึกษาหาความรู้ได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เป็นช่วงของการที่ จะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะคะประมาณนั้นแล้วก็ในเรื่องของ ความรู้ความสามารถทุกอย่างมันเหมือนกับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตหรือปัญหาหลายๆอย่างเป็นไพ่ของการผ่าพายุฝนนะคะเป็นช่วงของการที่เหมือนกับมีเรื่องเครียดเรื่องต้องวิตกกังวลหลายๆอย่างเกิดขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เวลาทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ให้อยู่กับศีลสมาธิปัญญาให้มากๆนั่งสมาธิสติมาปัญญาเกิดทุกอย่างจะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีแต่ถามว่าจะมีโชคลาภไหมมีแน่นอนค่ะนะคะกับหมายเลข92ค่ะ นะคะต่อไปค่ะราศีตุลได้ไพ่ของคำว่า The Tower ช่วงนี้จะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงรอยกันได้ไหมเรื่องของความใจร้อนได้ไหมได้ระวังเรื่องของความใจร้อนของตัวเองเรื่องใจร่มๆให้มากๆนะคะเรื่องของการงานมีโอกาสของการริดรอนอำนาจเกิดขึ้นมีโอกาสของการถูกออกจากงานอย่างฉับพลันได้ไหมได้เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นให้ระวังให้มากๆระวังใจตัวเองให้มากที่สุดนะคะประมาณนั้นระวังการถูกเบียดเบียนการถูกให้ร้ายป้ายสีได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ของ Oracle เป็นไพ่ดอกบัวทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งทางบวกและก็ทางลบสิ่งที่ดีที่สุดคือ เขาเรียกว่า สติมาปัญญาเกิดสวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนาทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะกับเลขหมายเลข60ค่ะนะจ๊ะเอา60ไปแก้ไขปัญหาเลยนะคะต่อไปค่ะราศีพฤศจิกได้ไพ่ของคำว่า The Chariot เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะมีเกณฑ์ของการต้องออกรบต่อสู้ดิ้นรนปัญหาต่างๆเข้ามาได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นเนาะก็ เรื่องของความรักถ้าถามว่าจะมีโอกาสของการได้แต่งงานไหมมีค่ะได้สมหวังในเรื่องของความรักแต่ต้องตัดสินใจดีๆเพราะมันมีสาวให้เลือกเยอะนะคะประมาณนั้นเลยเนาะเรื่องของการทำงานถือว่าคุณจะโดดเด่นมีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนได้ไหมได้เรื่องของโชคลาภถือว่าโชคดีค่ะนะคะประมาณนั้นกับหมายเลข17ค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะราศีธนูได้ไพ่ของคำว่า High Priestess เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก่งเป็นคนมีความรู้นะคะมีความสามารถสูงแต่สิ่งเดียวที่ทุกเขาบอกว่าทำได้ทุกอย่างเลย ประสบความสำเร็จได้เลยแต่ผิดหวังเรื่องเดียวคือเรื่องของความรักอย่างเดียวอาจจะไม่ค่อยสมหวังหรือความรักไม่ได้ดั่งใจของตัวเองนั่นเองนะคะเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ได้นะคะหรือให้เพศตรงข้ามจับ โชคลาภให้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเป็นเรื่องของความรักมันเป็นความรักที่เหมือนรอคอยต้องรอคอยต่อไปนะคะประมาณนั้นเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นเนาะ69ค่ะ ราศีธนูค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Sun เขาบอกว่าเจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความปรารถนานะคะจะคิดจะทำอะไรก็จะเกิดความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นสิ่งที่จะเริ่มต้นใหม่ๆถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็มีหลากหลายให้เราเลือกเราพิจารณาด้วยนะคะกับหมายเลข74ค่ะนะคะถามว่าโชคลาภโดดเด่นไหมโดดเด่นค่ะนะคะแล้วก็ราศี กุมภ์นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Death ระวังเรื่องของสุขภาพไม่มากมากระวังเสียของรักได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้สมหวังดังใจเราคิดแต่หมั่นเพียรปฏิบัตินะคะสร้างกุศลผลบุญทุกอย่างมันจะมีโอกาสนะคะบางสิ่งบางอย่างมันจะไปทดแทนกันแล้วเกิดสิ่งที่สมหวังได้นะคะประมาณนั้นกับหมายเลข38ค่ะนะคะต่อไปค่ะใบสุดท้ายราศีมีนได้ไพ่ของคำว่า Wheel of Fortune บ่งบอกว่าราศีมีนจะมีความโชคดีนะคะ เลขรถคันใหม่ของอาจารย์นะคะ4959นะคะก็ลองดูเผื่อจะมีโชคเพราะเลขที่อาจารย์ให้คือ94นะคะจะมีโชคมีชัยไหมลองดูค่ะทุกอย่างรอความหวังจากคุณนั่นเองนะคะก็ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะอย่าหลอกตัวเองเพราะไพ่ออราเคิลบอกว่าเป็นไพ่แห่งการหลอกตัวเองอย่าหลอกตัวเองนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องและคุณจะโชคดีนั่นเองนะคะก็วันนี้ก็อาจจะพูดเยอะละอาจจะต้องถึงเวลา bye bye อย่างหนึ่งที่ขออยู่ร่ำร่ำรอรอกันก็คือช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มี subscribe กริ๊งกริ๊งให้กับอาจารย์นิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะช่วยกันนิดนึงนะคะก็รอความหวังอยู่ขอให้ทุกคนโชคดีใครกดติดตามให้อาจารย์ก็ขอให้งวดนี้ถูกหวยรวยรวยค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย